สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก วันนี้นะคะเรามาเจอกันต่อในเรื่องของหลักธรรมคำสอนและพิธีกรรมสำคัญของศาสนาฮินดูค่ะ จะมีหลักธรรมคำสอนใดบ้าง มีศาสนพิธีอะไรบ้าง เราจะไปเรียนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะ เริ่มจากหลักธรรมสิบประการของศาสนาฮินดู ผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูเนี่ยจะต้องเรียนรู้และก็ปฏิบัติหลักธรรมสิบประการนี้นะคะ เริ่มจากหนึ่งทิฏฐิ ทิฏฐิคือความพอใจ ความกล้า ความมั่นคง ซึ่งเป็นผลมาจากความภาคเพียรค่ะ สอง กสมา กสมาคือความอดทน ความเพียรพยายาม โดยยึดหลักความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง สาม ธรรมะ ธรรมะคือการข่มจิตใจ ไม่ให้เกิดกิเลส สี่ อัสเตยะ คือการไม่ลักขโมย ห้า เสาจะ คือการทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา ใจ หก อินทรีนิครหะ หมายถึงการระงับประสาทสัมผัสทั้งสิบประเภท ได้แก่ หู ตา จมูก ลิ้น ผิวหนัง มือ เท้า ทวารหนัก ทวารเบา และลำคอ เจ็ด ที ได้แก่ การมีปัญญา มีสติ แปด วิทยา หมายถึง ความรู้ทางปรัชญา เก้า สัตยา หมายถึงความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน สิบ อโกธะ อโกธะ คือความไม่โกรธ ต่อมาหลักอาสมสี่นะคะ หลักอาสมสี่หมายถึงขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู เพื่อยกระดับชีวิตให้สูงขึ้น จนบรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตก็คือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ คำว่าการหลุดพ้นจากสังสารวัฏนั้น หมายถึงการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง พรหมจารี พรหมจารีคือเป็นวัยที่ต้องศึกษาเล่าเรียน เด็กชายทุกคนที่เกิดในวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ เมื่อมีอายุครบ ห้า ปี แปด ปี และ สิบหก ปี จะต้องเข้าพิธีมอบตนเป็นศิษย์เพื่อศึกษาพระเวทกับอาจารย์ สอง คฤหัสถ์ คฤหัสถ์เป็นวัยแห่งการครองเรือน เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ชายหนุ่มจะกลับมาสู่บ้านเรือน เพื่อทำพิธีแต่งงาน และมีบุตรไว้สืบสกุล พร้อมกับทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัว สาม วานปรัส วานปรัสเป็นช่วงเวลาในการทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ คือการออกไปปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ สี่ สันนยาสี สันนยาสีเป็นช่วงเวลาของการออกบวชโดยสละชีวิตคฤหัสถ์ เพื่อออกบำเพ็ญเพียรตามหลักของศาสนา เพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพื่อบรรลุสู่จุดมุ่งหมายของชีวิตก็คือโมกขศักดิ์ ต่อมาจะเป็นพิธีกรรมสำคัญของศาสนาฮินดูนะคะ เริ่มจากพิธีประจำบ้าน หรือพิธีสังสสังสการ เป็นพิธีกรรมที่ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ ซึ่งผู้ที่อยู่ในวรรณะ พราหมณ์ กษัตริย์ และแพทย์ จะต้องยึดถือปฏิบัตินะคะ ซึ่งมีทั้งหมดในพิธีสังสการเนี่ยอยู่ด้วยกัน สิบสอง วิธี ต่อมา วิธีบูชาเทวดา เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อบูชาเทวดาซึ่งแตกต่างกันด้วยตามชนชั้นวรรณะ สุดท้ายนะคะ ในส่วนของการเรียนการสอนวันนี้ Kru Taew หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเรื่องหลักธรรมสำคัญและพิธีกรรมสำคัญของศาสนาฮินดูเพิ่มมากขึ้น ครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ